สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมีมือถือใหม่ และนี่คือ iTech Joy เจ ทู คำถามที่คนอยากรู้นะครับ ก็คือมือถือเครื่องนี้ทำอะไรได้บ้าง คนดูนี่นะเขาเขียนว่า best for gamer อาร์ วี Free Fire พับ จี แล้วก็ Roblox บ้าเหรอ ราคาเท่านี้จะเล่นได้จริงเหรอทุกคน นอกจากเล่นเกมแล้วกล้องและการใช้งานหลักๆ จะโอเคไหม เดี๋ยววันนี้ผมมา test ให้ดูครับ สิ่งที่เราให้มาก็จะมีตัวเครื่องสายชาร์จ และก็หัวชาร์จครับ หน้าตาโดยรวมไม่แย่เลย ดูดีใช้ได้ครับ แถมได้หัวชาร์จเป็น Type C ด้วยนะเออ เวอร์เกินมากนะครับ ราคานี้มีรูหูฟัง สามจุดห้า มาให้ด้วยแม่เจ้า จากราคาภายนอกเนี่ยผมมองผ่านๆแล้วแบบเรียกไม่รู้ว่าราคานี้นะครับ มีรุ่นพี่รุ่นน้องที่ผมรู้จักเขาส่งมาให้ลองนะ ความจริงมีหลายตัวเดี๋ยวผมจะค่อยๆรีวิวของแบรนด์นี้เข้าไปนะครับ แบรนด์อาจจะไม่ดังมากนะครับ แต่ราคากับประสิทธิภาพน่าสนใจจริง แค่ราคากับตัวเครื่องก็น่าสนใจแล้วนะ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับลองไปดูในตะกร้าก่อนได้แล้วกัน